สวัสดีค่ะ วันนี้พามาที่ตำบลออนใต้สันกำแพง มาชมที่ดินทำเลดีๆติดถนนทางหลวง และมีวิวดอยสวยงาม แปลงเล็ก ราคาจับต้องได้สำหรับทุกท่านที่กำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กๆค่ะ ที่ดินมีขนาด 203 ตารางวาค่ะ เป็นที่ดิน 2 แปลงติดกัน สามารถแยกซื้อหรือซื้อเหมาทั้ง 2 แปลงได้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้ทำเลค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ เพราะว่าติดถนนทางหลวงชนบท มีหน้ากว้างประมาณ 50 เมตร ถนนสายนี้มีไฟฟ้าและน้ำประปาหมู่บ้านถึงหน้าที่ดินเลยค่ะ โดยเฉพาะสายไฟฟ้าทางฝั่งของหน้าที่ดินจะเป็นระบบร้อยท่อฝังใต้ดินค่ะ ด้านหน้าติดถนนประมาณ 50 เมตร ส่วนด้านหลังมีความลึกเข้าไปประมาณ 25 เมตร มองเห็นวิวดอยอย่างชัดเจน ดอยนี้เรียกว่าดอยเงาะค่ะ ขอบเขตของที่ดินจะสังเกตได้จากแนวรั้วไม้ไผ่นะคะ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ โดยโฉนดแบ่งออกเป็น2แปลงติดกัน ด้านขวามือจะเป็นเนื้อที่ 90 ตารางวา และซ้ายมือฝั่งที่เห็นตรงนี้ 113 ตารางวาค่ะ ที่ดินแปลงนี้มีบรรยากาศค่อนข้างดี แวดล้อมไปด้วยภูเขา ต้นไม้ใหญ่ ดูร่มรื่นสบายตา และที่ดินก็ปรับถมแล้วนะคะ มีระดับเสมอกับถนน สามารถสร้างบ้านหรือสร้างสิ่งปลูกสร้างได้เลยค่ะ เนื่องจากที่นี่ทำเลติดถนนทางหลวง และเส้นทางท่องเที่ยว นอกจากจะทำบ้านพักตากอากาศแล้ว ก็ยังทำเป็นร้านอาหารหรือคาเฟ่ได้ค่ะ ทางด้านขวาของที่ดินหรือบนแปลงของ 113 ตารางวา ก็จะมีต้นลำไยขนาดใหญ่ 3 ต้น และตรงมุมนี้ก็จะติดกับลำเหมืองเล็กๆค่ะ ปัจจุบันยังมีน้ำไหลอยู่ในหน้าฝน บริเวณโดยรอบที่ดินก็จะแวดล้อมไปด้วยบ้านเพื่อนบ้านนะคะ มีทั้งร้านค้า ชุมชน และสาธารณูปโภคครบครัน ไม่เปลี่ยวเลยค่ะ ตลอดสองข้างทางก็จะมีไฟถนนอยู่ตลอดทั้งคืนด้วยนะคะ สำหรับมุมด้านหน้าซ้ายของที่ดินจะมีบ่อน้ำอยู่1บ่อค่ะ อยู่บนที่ดินแปลง 90 ตารางวา ปัจจุบันยังมีน้ำอยู่นะคะ ที่นี่อยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ และร้านอาหารชื่อดังต่างๆ มากมาย เช่นร้านอาหารเทนโคกุ และยังมีบ้านพักชาวต่างชาติพักอยู่เป็นจำนวนมาก เนื่องจากชื่นชอบในทำเลและบรรยากาศของตำบลออนใต้สันกำแพงแห่งนี้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ พระอาทิตย์จะขึ้นด้านหลังเฉียงๆตรงมุมเขานี้นะคะ สำหรับที่ตั้งอยู่ที่ตำบลออนใต้ อำเภอสันกำแพง ใกล้ร้านอาหารเทนโกกุ ใกล้โรงพยาบาลแม่ออน 2 กิโลเมตร เข้าเมือง 24 กิโลเมตร และใกล้สนามบิน 33 กิโลเมตรค่ะ การเดินทางสะดวกมากๆค่ะ สำหรับการเดินทางท่านสามารถเริ่มจากถนนซูเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปาง เลี้ยวเข้าสู่ถนนหมายเลข 1317 เส้นทางที่จะไปอำเภอแม่ออนค่ะ เมื่อถึงสี่แยกร้องวัวแดงให้ท่านเลี้ยวขวา จนมาถึงหน้าโรงพยาบาลแม่ออน ให้เลี้ยวขวาอีกครั้ง และเดินทางไปอีกประมาณ 2 กิโลเมตร ก็จะถึงที่ดินแล้วค่ะ การเดินทางสะดวกตลอดเส้นทางค่ะ เพราะถนนค่อนข้างดีตลอดทาง เป็นถนนคอนกรีตสลับกับถนนลาดยาง มีไฟฟ้า น้ำประปา และมีเพื่อนบ้าน อยู่กลางชุมชนไม่เปลี่ยวเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้อาจจะตอบโจทย์สำหรับทุกท่านนะคะ ที่กำลังมองหาที่แปลงเล็กๆ แล้วก็สามารถทำธุรกิจได้ หรือว่าทำบ้านพักตากอากาศได้ ทำเลดีๆ ไม่ต้องเดินทางลำบาก และที่สำคัญก็คือราคาจับต้องได้ เป็นเจ้าของได้ง่ายๆค่ะ ที่ดินในโซนนี้ที่เป็นแปลงเล็กๆค่อนข้างหายากนะคะ ส่วนใหญ่จะมีเนื้อที่ประมาณ 1 ไร่ 2 ไร่ 3 ไร่ขึ้นไป บางทีก็เยอะจนเกินไปที่จะดูแล สำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินแนวๆนี้ โซนนี้ แล้วก็แปลงเล็กๆ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับแปลงนี้ ถ้ายังไงต้องรีบนัดชมนะคะ ท่านสามารถซื้อที่ดินแปลงนี้รวม 203 ตารางวาในราคา 1.4 ล้านบาท หรือแบ่งขาย 2 แปลง 90 ตารางวา 650,000 บาท 113 ตารางวา 750,000 บาทค่ะ ท่านที่สนใจสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ หรือสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์และไลน์ที่ขึ้นอยู่นี้ค่ะ ท่านสามารถนัดชมโดยนัดล่วงหน้า 1 วัน ทางเรายินดีพาไปชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีบ้านสวยๆ ที่ดินทำเลดีๆ มากมาย ติดตามเพื่อได้รับทราบข่าวสารก่อนใครค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ